ปี สองพันยี่สิบห้า คือปีที่วงการมอเตอร์ไซค์ต้องสะเทือนอีกครั้ง กับการเปิดตัวของ R เจ็ดสิบเจ็ด Sport Bike รุ่นล่าสุดที่มาพร้อมดีไซน์สุดล้ำ เทคโนโลยีทันสมัยและสมรรถนะระดับสนามแข่งรถรุ่นนี้ไม่เพียงแค่ดึงดูดสายตาด้วยรูปลักษณ์ที่ดุดัน แต่ยังมอบประสบการณ์การขับขี่ที่เหนือชั้นสำหรับสายซิ่งตัวจริง ดีไซน์ที่ล้ำหน้าและความสปอร์ตที่แท้จริง รูปลักษณ์ของ R เจ็ดสิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า โดดเด่นด้วยการออกแบบตามหลักอากาศพลศาสตร์ ตัวแฟริงคมชัดน้ำหนักเบาพร้อมไฟหน้าเลดทรงแหลมที่ให้ความรู้สึกดุดันอย่างแท้จริง เฟรมรถผลิตจากอลูมิเนียมเกรดพรีเมียม ทำให้มีความแข็งแรงแต่ยังคงน้ำหนักเบา เหมาะกับทั้งการขี่ในเมืองและการซิ่งในสนาม เครื่องยนต์แรงจัดจ้านพร้อมเทคโนโลยีใหม่ล่าสุด หัวใจหลักของ R เจ็ดสิบเจ็ด คันนี้คือเครื่องยนต์สี่สูบเรียงความจุ เจ็ดร้อยห้าสิบ ซีซี ให้พละกำลังสูงสุดกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ แรงม้าพร้อมระบบระบายความร้อนด้วยของเหลว ส่งกำลังผ่านเกียร์ หก สปีดพร้อม quickshifter ทั้งขึ้นและลงทำให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างลื่นไหลและรวดเร็ว การตอบสนองของเครื่องยนต์จัดว่าทันใจ คันเร่งไฟฟ้า Ride by Wire ควบคุมง่ายแม่นยำเหมาะสำหรับทั้งมือใหม่สายสปอร์ตและนักบิดมืออาชีพ ระบบอิเล็กทรอนิกส์และความปลอดภัยจัดเต็ม R เจ็ดสิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมระบบช่วยขับขี่ครบครันไม่ว่าจะเป็น Traction Control Cornering เอ บี เอส Launch Control และระบบกันสะเทือนแบบอิเล็กทรอนิกส์ปรับอัตโนมัติตามสภาพถนน หน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบ ที เอฟ ที ขนาด ห้า นิ้วรองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธพร้อมแสดงผลแผนที่และการแจ้งเตือนต่างๆ ความสะดวกสบายที่ไม่ละเลยแม้แต่น้อย ถึงแม้จะเป็นรถสปอร์ตแต่ R เจ็ดสิบเจ็ด ก็ไม่ลืมเรื่องความสบายของผู้ขับขี่ ด้วยเบาะนั่งที่ออกแบบให้รองรับสรีระได้ดี แฮนด์จับไม่ต่ำเกินไปทำให้ขับขี่ทางไกลได้โดยไม่เมื่อยล้า อีกทั้งระบบการสะเทือนหน้า ยู เอส ดี และหลังแบบโมโนช็อคยังสามารถปรับระดับได้ตามสไตล์การขับขี่ ราคาและการวางจำหน่ายในไทย จากข้อมูลล่าสุดคาดว่า R เจ็ดสิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า จะมีราคาวางจำหน่ายในไทยอยู่ที่ประมาณ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท โดยจะมีให้เลือกทั้งหมด สาม สีได้แก่ดำแดง น้ำเงินเทา และรุ่นพิเศษ limited สีขาวไข่มุก พร้อมลายกราฟิกเฉพาะตัวซึ่งจะวางจำหน่ายผ่านดีลเลอร์ที่ได้รับการแต่งตั้งทั่วประเทศภายในไตรมาสที่ สาม ของปี สองพันยี่สิบห้า สรุป ตัวจริงของสายซิ่งที่รอคอย หากคุณกำลังมองหารถสปอร์ตที่รวมทั้งพละกำลัง ความล้ำสมัยและความคุ้มค่าในคันเดียว R เจ็ดสิบเจ็ด ปี สองพันยี่สิบห้า คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้ามด้วยภาพลักษณ์ที่โดดเด่นเทคโนโลยีระดับท็อปและราคาในระดับที่จับต้องได้ไม่แปลกเลยที่รถคันนี้จะกลายเป็นกระแสแรงในหมู่นักบิดทั่วประเทศ Bike Inspire ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมและอย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวรถจักรยานยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ